นั่นข้าวโน้นก็ไปปีนไอ้กำแพงนู่น
ส่วนใหญ่ตอนนี้มันโยเยโยเย
เอารถเข้าครับเอารถเข้าตรงนี้ช่องตรงนี้
นั่นน่ะเข้าไปนั่นก็ไปปีนกำแพงเขา ไปปีนกำแพงดีกว่าทางนี้มันแดดจัด
ของเราร่มร่ม
เดี๋ยวนี้ทำไม่ทันไอ้ป่ากล้วยเดี๋ยวเครื่องมือตัดเนี่ย เดี๋ยวผมจะ มาหมักไว้ก่อน
เผลอไม่ได้เลยต้นไม้นะมันขึ้นรกไปหมดเลย
โอ้โห ตั้งฝนวิ่งแล้วเลยครับครู
มันยิ่ง
เสร็จเล็กขึ้นที่ได้ไป3 คันแล้วนะครับ
เอาขึ้นมาให้หมดสิ
ครู
โอ้โห
3 คันแล้ว เรือเดี๋ยวก่อนครับ มันยังไม่มีทีมงาน
มันหนักเนาะ
มันน้อยครับนี่เดี๋ยวก็จะคว่ำตะแคงวันนั้นหมอพรตะวันท่านบอก
ถีบ หนัก
เออลุงเหนียวงั้นเดี๋ยวลุงมันจะค้างบอกครับครับเดี๋ยวผมตะแคงเอาไม้ค้ำไว้ก่อน ต้องเอาไปซ่อมโน่น
ถ้ายุงมันไปไข่ได้
ริมมูล
ใช่พวกเนี้ย
ครับ
ความเอาน้ำออก
ต้องเอาอยู่เอา
วิทย์ออกก็ได้
ครับวิธีเนี่ยฝนตกไว้ก็ขังอีก
ฝนมันก็ลง
พอดีเขามาเมตตาตัดให้ เดี๋ยวก็จะกวาดกองเอาเป็นปุ๋ยทีนี้
ต้นอันนั้นไม่ขึ้นเลยนะไอ้อะไรนะไครอ่ะ
ขึ้นครับเหลืออยู่บ้างครับไม่สูญเปล่าหรอกครับ
มันไม่ใช่ถิ่นมันหรือเปล่ามันก็เลยไม่
ก็ผมว่ามีสวนนาๆมันคงจะ
มัน
เป็นยังไงหรือเปล่าไม่รู้
ไอ้นี่มันน้ำกร่อยไอ้นี่มันปลาปลือก็น้ำจืด ไอ้นี่มันพวกพืชน้ำกร่อย
อืม
ไอ้นี่มันน้ำจืด
โอ้ที่ถ้าจะทำขึ้นกอใหญ่นะครับทีนี้ตายยากละ นี่ก็
แต่มัน
ขยายได้แล้วมันออก
โอ้ เบิดเริ่มเลยรูปบัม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 
โอ้พ่อครูไม่เห็นของผมนะใหญ่กว่านี้อีกนะที่คานน่ะ
โอ
ตรง้โน้นน่ะ
ยมันใหญ่เท่านั้นน่ะเยอะแยะ
เก็บไปให้ปฐมอโศก
กินไม่ทันมัน
ไป 5-6 ลูก
กินไม่ทัน
นั่นมันนอนแล้วนั่นน่ะ
นี่นอนแองแมงอยู่นี่ใครไม่เห็นเลยเนี่ย
ถึงบุญก็บอกว่า
เดี๋ยวแก่แย่ตายตรงนี้ ไม่มีใครเห็น
ฮัลโหลเด้อค่ะแจ้งข่าวถึงนักเรียนม
ทั่วไปหมดเลยของเรานี่มันเหลือเฟือ
.1 ที่เรียนกับ teacher น้อย
เป็นสิบ
วันนี้ขอให้
นะ
ที่
ไม่ต้องมาที่ห้องเรียนนะ
ค้างกันนะครับลูกใหญ่โอ้โห
ตอนนั้นน่ะโอ้โหมัน
คะให้เข้ากับขบวนการกลุ่มใหญ่
ถึงบุญบอกว่าเก็บ
เหลือเฟือ
ที่จะเข้าพื้นที่วันนี้ค่ะ
ไว้นะเก็บพันไว้นะลุงเหนียวงั้น
แจ้งข่าวถึง น้องเกดน้องรัก วันนี้ไม่ต้องมาเรียนกับ
นี่เดี๋ยวมาจัดหญ้านี่หาไม่เจอเลยเนี่ยเดี๋ยวต้นไม้ขึ้นคลุมหมด
นะคะเพราะว่าเตรียมตัวเข้าขบวนการกลุ่มใหญ่
โอ้ย
เด็กจะเข้ามาแล้ววันนี้
ค่ะเจริญธรรมค่ะ
วันนี้เหรอโอ
เขาประกาศ
้
นี่มัน
ผมต้องเตรียมรถไว้ยังไง
ตอไม้หรือเปล่านะ
ไม่ ได้พักหรอก
ไหนต่อ
เตรียมรถเป็นพวกที่นี้
ตอไม้หรือเปล่า
ไหนต่อ
นี่หมู
ตอไม้หรือเปล่าเนี่ยนะ
อ๋อ หินล้อมอ๋อหินมันล้อมเหรอ
เป็นตอไม้นั่นน่ะ
ใช่เหรอ
จริงเป็นตอไม้
หิน
ก็แล้วมันหุ้มจนเป็นหิน่ไง
ไม่ใช หิน หินมันทำมัน texture มัน
มันเป็นเบ้าเลยเนี่ยเป็นเบ้าเลย
ไม่ใช่แล้วมันแตกมามันรูปไม้
เจอมัน
เข้ามันสดชื่น
ไม่ใช่ไม้หิน
เรียกว่าหินกลายเป็นไม้อันนั้นมันไม้กลายเป็นหิน
หินหลอกเป็นรูปไม้ หินมันแปรตัวหลอกมาเป็นรูปไม้
ทิชาก็กลายเป็นอุตุไป
ไม่กลายมันก็เป็นหินนั่นแหละแต่ texture มันผิวมันเหมือนเท่านั้นเอง
ตอนนี้ ได้ถ่ายกันอยู่ใช่ไหม ไม่นะคือเดียว
ไปข้ามเพิงไปข้าม สะพานสีรุ้ง ดูที่มันรกหมดแล้วเขียวเต็มไปหมด
ขึ้นเร็วมาก
เขียวเต็มไปหมดโอ้ โดยเฉพาะไอ้มยราบยักษ์ มันช่วยให้เขียว มันโตไม่ฟังเสียงเลย ขนาดเราเดินทุกวันทุกวันอย่างนี้นะแต่เพอไม่เดินมาตั้งเดือนโอ้โห
โอ้ดูลูกมันเยอะจริงๆ
แตงผี ลูกแตงผี
แตงอะไร มันแตงเลยเนาะมันแตงไทยเลยเนาะแตงไทยน้อยอ่ะ
แตงโมน้อยผี กินได้ไหมครับเนี่ย
เราเดินเหยียบมันดังตบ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 
แตงผี กินไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่ลูกเสาวรสป่า
ไม่รู้
ใช่สับปะรด
ต้องให้หลวงพ่อดินดีมาทดลอง
หลวงพ่อดินดีน้ำลายฟูมปากกันนะ
อ้าวเก่งนะมีภูมิคุ้มกันนะ เรียกว่ากินได้สารพัดเลยถ้าเป็นคนไม่ใช่ท่าน
คนธรรม
เบื่อนะเมาเลย
ใช่คนธรรมดานี่ตายไปแล้วป่านนี้มีหลายชีวิตไม่พอ
ท่านไม่เบื่อไม่เมานะ โอ้หอยขมเว้ย หอยจุบหอยจุบแจง
ครับ
หอยขม
เอาไปแกงใส่ผักอีเลิศครับ
ไม่ใช่หอยเชอรี่นะครับ
เอาเลยงมไปแกงใส่ผักอีเลิศ
ไม่ใช่หอยเชอรี่มันหอยโข่ง
ของใคร
หอยเชอรี่หอยโข่งนี่หอยจุบแจง
จุ๊บแจงจุ๊บจุ๊บเหรอฮะ
จุบจุบ
ต้องต่อยก้นมันปอกออกก่อนนะค่อยดูดได้ไม่งั้นดูดไม่ได้
<laughs> ต่อยก้นแล้วก็ต้มมาผัดมาคั่วมาถึงก็ ดูกัน
ต้องมาป่า
กินหอยกินอาหารหอยกัน
สงสัยเขาเบื่อหลายๆ
กินแล้วไม่ต้องกินตึงหัวมันไปปลายมันพยายามไม่เอาออกเพราะขี้มันอยู่ตรงปลาย
มันมีไอ้ลูกหอยน้อยป่ะฮะ
มันมี
กุบกับกุบกับกุบกับ
ตัวที่ลูกหอยน้อย หอยจุ๊บเนี่ยมันขี้มันจะอยู่ตรงปลาย เอาหัวมันแล้วไม่ให้มัน
เอ้าเห็นเวลากินเขาดูดอ่ะ
ดูนั่นแหละก็พยายามอย่าให้มันหมด
เขาต้องต่อยก้นมันก่อน
อย่าให้มันหมด ถ้ามันหมดแล้วปลายมันมีขี้
ต้องมีจังหวะ
มันมีขี้มัน
ที่เป็นพวง
หอย จุ๊บแจ
ที่มีตัวอ่อนกรอบ ไม่หรอกถ้าไปงมมาแล้วเอามาแกงเลยนะมีขี้แต่ถ้าเขาเอามาให้มันอยู่ประมาณ4 วัน 5 วันนะมันจะขี้ออกหมด
อืม
มันก็จะผอมมันก็จะเหลือแต่เนื้อ
ก็จะหัว
มีการทรมานก่อนกิน <laughs> ทรมานหอยก่อนกิน
มีวิธีก็มีวิธี แต่ว่าคนผู้เฒ่านี่ก็บอกว่าเฮ้ยเอาวันนั้นเลยแหละเพราะไอ้ชอบของขมไง
ชอบกินขี้หอย
คนโบราณก็ชอบของขม
ชอบกินขี้หอย ดูตะโก้
จบมาพศอะไรเข้าวัดเมื่อไหร่
เอ้ยต้นไม้มันไม่ได้น้ำแล้วเนี่ยมันแห้งแล้วเนี่ย
ผู้ที่เรียกร้องให้ แก่ต้นไม้
มาเลยมาเลย
ต้นไม้มันขาดน้ำแล้วอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
ผู้ใหญ่บ้านย้ายมาอยู่ตรงนี้
โอ้ยดีใจแล้วสิ
เนี่ย
ทำไมอ่ะ
เอ้ยไม่เกี่ยวต้นไม้มันขาดน้ำ
ใครย้ายไม่ย้ายไม่เกี่ยว เกี่ยวที่ต้นไม้ไม่ขาดน้ำ
นี่ต้นนี้ตายเลยอ่ะตรงนี้เนี่ยแห้งตายเลยเนี่ย
คืออย่างนี้ฝนมันตกแล้วมันโดนแช่น้ำมา3 วัน
อ๋อมันน้ำเมาน้ำโพด
ต้นนี้มันไม่ชอบน้ำ
เนี่ยตายนี่ก็ตายเนี่ย
มันตายเพราะน้ำโพดหรือมันตายเพราะมันขาดน้ำกันแน่
แล้วทำไมติ๊กย้ายมาล่ะ
เขาบอกว่าติกมาศจะเอาบ้านหลังนู้นของเขาเขาก็เลยย้ายมานี่
เอ้า
ผู้ใหญ่บ้าน
มันลำนั้นมันเล็กไเอาไปทำไร
มันเขาตัวใหญ่ลำนั้นมันเล็กไปสำหรับเขา
บ้านบัญชี
ถอนไม่ทันเลยค่ะหลวงปู่
อ๋อ จะให้ผู้ใหญ่บ้าน
จริงๆด้วยมันถอนไม่ทันหรอกพืชพวกนี้คนเดียวไม่ถอน
หญ้าเลยเทียบ
ต้องขึ้นกับหญ้า
หลวงปู่อีก โอ้ยลีเอ้ย
อ้าวกูรู
กิเลสแสดงว่ากิเลสตีดินเยอะขึ้นโอ้ยหญ้าเต็ม
นี่ว่าจะให้มาทำสะพานนี่ยังไม่ได้เลย
เนี่ยมีคนใจดีมาตัดหญ้าให้หน่อย
กูรูมาช่วยผู้ใหญ่บ้านเหรอ
นี่เรียกว่านั่งท่ากระยง
ท่ากระยอง
ผมเห็นที่พม่าเขานั่งอย่างนี้จริงๆ
ไม่อย่างนี้เขาเรียกท่ายองยอง ท่ากระยงมันต้องคุกเข่า
เบญจาง
อย่างนี้เขาเรียกท่ายองยอง
ผมเห็นพม่านั่งอย่างนี้กันเต็ม
ท่ายองยอง
เขานั่งไหว้เจดีย์ชเวดากอง
ใช่เขา
ลำนู้นน่ะอยู่ได้
ไม่ใช่ท่านั่งถ่ายจะละ
ผมแน่นอนเลย ขาวอ่ะ
เขานั่งอย่างนี้จริงๆผู้ชายนั่งอย่างนี้แหละ
ไม่ไอ้นุ่นเขาเป็นรุ่นลูกศิษย์อะท่าน
เขาสวดมนต์ไหว้พระธาตุเขาก็ทำอย่างนี้แหละ
เขายังไม่พัฒนาค่ะรุ่นนี้ยังไม่พัฒนา
เป็นเด็กนักเรียนแล้ว
พระพม่าเวลานั่งปลงอาบัติกันก็จะนั่งอย่างนี้
ใช่นั่งยองยอง
นั่งท่านี้แหละ
ไม่ใช่กระยง
อันนั้นเขาเป็นผู้เจริญแล้วมีการพัฒนาค่ะ
นั่งยองยองไม่นั่งกระยง เอ้ยเราเนี่ยมาตั้งแต่มันมีไม่กี่ไร่ เดี๋ยวนี้มีตั้งพันกว่าไร่แล้ว แล้วจะให้ซื้ออีก
เอ้าไม่ครบ25,000 ไร่ก็ที่เจ้าอ่อนบอกว่าบ้านลาดมี25,000 ไร่ต้องหายก็มันงั้นก็พูดผิดนะ
เดินมาแล้วย่าก็จะได้เที่ยวไปเรียน
วาน
โอ้โห โอ้โห
พริกน้อยพริกน้อย
ชิมดูดีครับ
พริกจริงๆหรือเปล่า
น้ำไหลดิ
พริกขี้หนูเผ็ด
พริก
เผ็ดมากเลย
พริกจริงๆฮะ
พริกกะเหรี่ยงอะมันหอมมาก
พริกจริงๆหรือเปล่า
มันเผ็ดมาก
หลวงปู่เม็ดเดียวนี่รับรองสะเทือนฟ้าสะเทือนดิน
พริกจริงๆหรือเปล่า
จี๊ดถึงสมองเลยป่ะ
มันงามแล้วเนี่ยโอ้โห
เปล่า
น้ำตาไหลเลยนะ
ขึ้นง่ายมากแล้วก็หอม
เราก็มานั่งกินข้าวตรงนี้แล้วก็ปากก็คาบเอา นะ
มันจะธรรมชาติเกิน
ตั้งอะไรมานั่งใต้ต้นพริกนี่แล้วก็กินไปจำปลาแดกไปแล้วก็ปักข้าวพริก
แล้วก็คายออก
ก็เอาแหนมหมูครับมาแก้ม
เอาแหนมหมูมาใส่ด้วยเอาแหนมหมูมาแกล้งกับพริกขี้หนูเนาะ
เดินเส้นนี้แล้วอ้อมไปนู่นนะคะ
เพราะนั้นเราไปนี่กันไหมครับ
ไปหมู่บ้าน
ไปบ้านข้ามสะพานตรงนี้ไป วันนี้ผมไปเล่นที่บ้าน คุณเม็ดฝนมา จะเจอน้องน้ำมนต์ น้องน้ำมนต์ เขาฟังผม
ตกลงยังอยู่นะ3 ต้นยังอยู่นะ
เขาฟังผมตอบ ที่คุณเม็ดฝนเขาให้ผมอธิบายเรื่อง จากละ15พอพูดถึง อะไรล่ะสัพพุริสธรรม7หรือพุทธพจน์7เนี่ย ก็น้ำมนต์บอกว่า หนูท่องได้ค่ะ อ๋ออะไรเหรอท่องอะไรให้ฟังดิ มีศรัทธา หิริ โอตตัปปะ หูสูตร แล้วก็วิริยะ สติ ปัญญาโอ้ก็ตบมือให้ดีใจ
ไม่ธรรมดา
แต่เด็กนี่มันจำได้แล้วมันจำได้นานนะจำไม่พุทโธมันก็จำได้
แต่พอให้แปลความหมายยังแปลไม่ได้
ได้รูปก่อนค่อยได้เนื้อ
ผมก็เลยช่วยแปลให้
ฟังไม่ขึ้น
อันนี้พอผมถาม พอเขาพูดถึงตัวที่5ผมก็ไปถามตัวสุดท้าย เขาไปไม่เป็นเพราะว่าเขาต้อง
เรียง
ก็ต้องตัวที่6มาก่อน
ต้องเรียง
ผมไปถามตัวที่7เขางงเขาไปไม่ได้ แล้วเขาก็แยกแยะออกเลยว่า ลุงแป้งสายอะไร
นี่
คนอื่นถามลุงแป้งสายอะไรบอกสายปัญญา
ไม่ใช่สายรวย
ใช่เลย แล้วผมก็ถามว่าแล้ว คนอื่นสายปัญญามีใครอีก ตาไม่ล่ม แล้วสายเจโตล่ะ ไม่รู้ แต่แล้วเขาก็พูดออกมาเอง แม่ สายอะไร แม่สายโทสะ
โอ้โหแยกแยะ
เขาพูดเอง
เขาถูกโดนตีตลอดเวลานั่นน่ะ โดนตีด้วยสายตา หน้าแดง
แต่เขาสอนลูกดีนะ โอ้โหยังไงก็สอน
เนี่ยวานนี้คุยกันอยู่ที่นี่แหละที่ใต้ถุนบ้าน
อันนี้พวกอยู่เกาะอันนี้พวกติดเกาะเนี่ย
พวกชาวเกาะ
ยังอะไรเนาะทำครัว
ปั่นเครื่องปั่น แต่ว่าบ้านนี้ปั่นไม่ค่อยดีแล้ว
ฟันไม่ดีใช่ไหมถึงปั่น ฮะ
อ๋อกราบนมัสการ
ฟันไม่ดีแล้วใช่ไหมนั่นน่ะ
ปั่นให้คนป่วยค่ะ
อ๋อแล้วไปนึกว่าปั่นให้ตัวเอง
อ๋อ
ปั่นให้คนป่วย
คนติดเกาะเนี่ยคนติดเกาะ
ปั่นให้ลุงโป่งที่อยู่บ้านปากช่อง
โอ้ลุงโป่งช่อง
คนมาตัดหญ้าให้
เนี่ยโอ้ยเอาไปออมเนี่ย
ออมใส่ไก่หรือออมใส่เขียดออมใส่กบหรือออมใส่เขียด
ยอด ออม ใส่เขียดนี่ออมใส่ ใส่ เขียดแอ
ภาษา
ใบพริกนี่นะฮะ
ออมใส่เขียดแอ
ภาษาอีสานนี่อ่อมคือแกงใช่ไหมครับ
แกงเอาเจาะเนี่ยแกงไม่มีน้ำ
อ๋อแกงในน้ำอ่อม
แต่ข้นๆเรียกว่าออม
โอ้โห
ตาลตาล
โอ้ ตาล
ตาหล่น
โอ้โผล่ลงมาขึ้น
ตาสุกหล่น
โผล่ขึ้นมาเลย ตกลงไปแล้วโผล่ขึ้นมา
อ๋อ
นี่แล้วไปถูกหัวกระต่ายกระต่าย มันบอกว่าโลกแตก
พายเรืออยู่แถวนี้โดน
กระต่ายวิ่ง มันมีนิทานไง
นึกออกแล้ว เมื่อวานนี้ผมนึกถึง
ลูกตาลตกใส่หัวกระต่าย
ฉายาของ พระ
กระต่ายตื่นตูม
มหาสมปองนึกไม่ออกตอนนี้นึกออกแล้ว
วิ่งไปเลยบอกโลกถล่มแล้วโลกถล่มแล้ว
มหาสมปองผมนึกออกแล้วว่าฉายาท่านได้มาจากแม่แม่ชื่อตาล ก็เลย
โอ้นี่สมพอดีบ่นี่
ตั้งฉายาว่า ตาลปุตโต แต่ว่าลูกในตาลมั้ง มาตั้งฉายาเอง อาตมามีแม่ชื่อตาล พระสารีบุตรก็ยัง มีแม่ชื่อสาลีทำไมอาตมาจะตั้งชื่อแม่เป็นฉายาไม่ได้ อาตมาก็เลยได้ฉายาตาลปุตโต แต่ว่าลูกนางตาล
เอางั้นเลยนะ
ครับ
แปลรวมๆก็แปลว่าลูกตาล
ปุต
ลูกตาล ตาลปุตโตลูกตาล เนี่ยที่มันตกลงมาเมื่อกี้เนี่ยนะลูกตาล
ตาลปุตโต
ตาลปุตโต
ถ้าตกนี่ปัดปากโตนะเพราะปัดโตก็ล่วงลง ตาลปัดโต
ไปได้
ตาลตก
ตาลปัดโต
ตาลปัดโตตาลตก
แต่มนุษย์อีกลูไม่มีอยู่เหรอ
อ๋อ
มนุษย์อีกลู
มาไม่ได้
คลอง 13
ติดโควิดมาไม่ได้
วานนี้คุยกับ เราโน่ วานเนี่ยลุงเราโน่นะ
คุยภาษาฟินแลนด์เหรอ
พี่ ตุ๊กแปลให้ฟังว่า
อ๋อ
เขาบอกว่า เขาเป็นคนที่จนที่สุด จนแม้กระทั่งปัญหาก็ไม่มีนะ
นี่
โอ้โหคม
ร้ายจริงๆบาดชึก
มากเลย ปัญหาไม่มี
นั่งทับขี้นกมาไอ้ของแกไม่ได้เล่นไลน์นะเอามีไลน์เหรอมีไลน์หรือเปล่าน่ะเล่นไลน์หรือเปล่า
นี่ พอมีลายแล้วช่างเริ่มมีปัญหา ถ้าไม่มีลายไม่เป็นไร
เราโน่ใช้ไลน์หรือเปล่า
ไม่รู้เรื่อง no ลาย no ลาย
นายรอง
ไลน์น้อง โอ้ยเว้ย ว่าลาวเป็นว่าลาวเว้ย
อาบแดดอาบแดด เขา
โอ้สารพัด สารพัด เนี่ยของพวกนี้ส่วนเกินทั้งนั้นเลยที่อื่นเขาโอ้โหยอดเป็นราคาแพงของเราเนี่ยทิ้งขว้างไปหมด
ตะไคร้
หัวสิงไข่
ทิ้งไข่
หัวสิงไข่
มันไม่ใช่อะไรหรอกมันเป็นเครื่องหมายการค้าแล้วผมดึงออกแล้วมันกาวมันยังติดอยู่
เราก็อยากจะดูไอ้ต้นนี้มันสีเหลืองนี่นะ
นี่นะ
หางนกยูงเหลืองได้อีกแล้วต้นหนึ่งเนี่ย
นี่ไง
เอามานั่งออกไปแล้วเหรอแต่ก่อนมันมีม้ารอง
เพิ่งเห็นมันที่ไปงานศพครับคนเดียวมาเอ้ามันดอกเหลืองแล้วมัน หางนกยูงหรือเปล่า
อีกหน่อยก็มีเยอะแยะ
อาริสา
แล้วก็เริ่ม
เอาหยุดก่อนหยุดก่อนต้นแขนหักมากราบ
นักร้องนักร้อง นักร้องขอกราบหน่อย
นักร้องเขากล่าว
สาธุสาธุ
ตอนน้ำท่วมมันท่วมถึงไหนเนี่ย
ท่วมหัวเนี่ยตัวนี้
ท่วมถึงขีดมัน นี่ไงดอกเหลือง ดอกเหลืองเลยต้น
ตอนแรกเราก็เห็นไอ้ที่โรงขยะที่สันตินะที่ของโยมนั้นนะ
นี่ดอกเหลือง
แล้วของเราเมื่อไหร่จะได้ทีโอ้
นี่ไง เอาไปเอามามันแอบแอบไว้อยู่
เฮ้ยทำไมมันต้นนี้ดกจัง
พอมันโตเดี๋ยวมันก็ออกเหลืองให้เห็น
ครับ
โอ้มันแอบแอบอยู่หลายต้นนะเนี่ย
ครับ
เนี่ยต้นนี้ก็จะไม่เหลืองเนอะ
ไม่แน่ไม่แน่
ไม่น่าจะเหลือง
อาจจะเหลืองนะ มันมากันมันมาด้วยกันไงมันพี่ๆน้องๆกัน ไอ้นั่นมันพี่มันเลยออกก่อน
ต้นนี้มันต้นเตี้ยดอกดกกว่าต้นใหญ่ใช่
คุณนายตื่น
ที่จริงมันสวยนะบ้านราชเนี่ย มีดอกไม้มีต้นไม้มีอะไรอะไรสวย
แล้วเป็นแสงสี
มันสะสวย
จริงเหรอ
ดูที่เนี่ยดอกไม้ดอกธรรมชาติ มีดอก ห้อยปีบัวเหี่ยว ห้อยปีบัวเหี่ยว
ไม่มีคนมากินยา
โอ้มะละกอพันธุ์นี้มันแปลกๆนะ
กระเทยกระเทยกระเทย
มอตะผู้
กระเทย
กระเทยครับมีดอกด้วย
แต่เม็ดไม่มีเลยข้างในเม็ดมีไม่กี่
นู่น
ปัน
ดอกมัน
อาคำนึงบอกอย่างนี้อร่อยตำมะละกอ
อ๋อกระเทยเหรอ <laughs> กระเทยเหมือนกันนั่นเนี่ย
นี่ต้นไอ้
สะเดา
อินทนิน
สะเดาเนี่ย
อินทนินหรือสะเดา
สะเดา
สะเดาขึ้นเต็มเลย กินเรากินไม่หวัดไม่ไหวกินดอกกินดอกกินยอด นี่ ดู ยางต้นเนี้ย ชื่อโอ้โหเนี่ยอีก10 ปีเนี่ยไม่ใช่เล่นนะ อีก10 ปีเนี่ย ราคาเป็นแสนเป็นหลายแสนนะ
อันนี้ฟักทอง
มีต้นยางหรือต้นตาล
นี่ก็เหมือนกันต้นนี้ ยาวพอกัน พยุง
พยุง
นี่ก็ต้นแจง ต้นแจงหรือต้นแสงเนี่ย
ไม่ใช่แสงไม่ใช่ครับ
แจง เอ๊ะไม่ใช่เอ๊ะใช่นี่ต้นมะขอ นี่ต้นลำดวน
อันนี้ศรีสะเกษครับ
ต้นลำดวน
เมื่อวานก่อนแหม่มเขาทำขนมดอกลำดวน
ลำดวนขนมลำดวนแล้วไม่ใส่ไข่นี่เป็นขนมลำดวนเหรอ ไม่ใช้แป้งฟู
ไม่รู้เขาใช้อะไร
ใช้แป้งฟู ธรรมดาเขาใส่ไข่ ขนมลำดวนเขาใส่ไข่ขาว
บักเม่า
เขาเอาใจเฉพาะไข่ขาว
ตอบกัน
อาชิตานี่แปลว่าอะไรนะครับ
อาชิตาแปลว่า
อ้าวคนหายไปไหนหมด
อาชิตาแปลว่าไม่ฆ่า
ไม่ใช่เขียนในนั้นบอกว่าอาชิตาแปลว่าอาริยะครับ
ไม่ใช่ว่าฝึกไลฟ์สด
เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูครับ
เอ๊ะคนหายไปไหนหมดอ่ะ
อยู่ในนั่นแหละใน
นั่นไงหลอดหนึ่งหลอด
อโศกนั่นแหละครับ
มีหลอดอยู่หนึ่งหลอด
อ๋อเป็นนิดเป็นนิดอยู่อ่ะ
เอาสาธุสาธุเอาเลย
พ่อครัวหัวเป็ด
โกหัวเป็ด ไม่ใช่พ่อโกหัวปลา โกหัวเป็ด
ก็หัวเป็ดทำอะไรกิน
กำลัง ย้าย จากหม้อ60มาใส่ถัง
ถังเก็บความร้อนครับ
40จากหม้อ60มาใส่ถัง40
นี่ส่วนนี้นะครับนี่ปลานะครับเนี่ยเนื้อปลาครับ
คือเลี้ยงปลาอยู่ที่โรงเต้าหู้
นี่คือเนื้อ
ใช้เต้าหู้เลี้ยงปลา
อันนี้คือ
โกหกเขาเรื่อย
ปลาที่นี่กินเต้าหู้ สลายมาอันนี้เอาใบฟักทองมาดิ
ทำกันไป
สลาย
จริงๆด้วยนี่ทำไมเอาไอ้นี่ไม่เอาใบฟักทองมาล่ะ เอาใบฟักทองมาห่อ
มันช้าครับ
รอคนทำให้อยู่
ไม่ทันใจ
บแซ่บ
พ่อครัวหัวเป็ด
ใบตองบแซ่บ
ไปเอา ตะไคร่มาทำไมไม่เอาใบฟักทอง นี่ตะไคร่นะเนี่ย มันอุดมสมบูรณ์จริง
เขาเอิ้นกี่ไข่น้ำครับ
พวกเรานี่อุดมสมบูรณ์จริงๆดีจังเลยมาถึงวันนี้เราพวกเรา อุดมสมบูรณ์
เฮ้ยตกลงจ่าย500ได้ยังอ่ะต้องจ่าย500
เงินเรา
ได้รับ
หอมกระเทียม
หอมแดงค่ะ
แล้วร้องไห้หรือเปล่าเนี่ยบอกไปแล้วร้องไห้ไปหรือเปล่า
บอกวันที่10ก็สองไม่ร้อง
โอ้ยนี่ก็พูดน้อย
กินปาก
มันไม่น้อยแล้วนะครับเนี่ยบักใหญ่
แล้วเอามากินอะไรนี่
กินทั้งเปลือกทั้ง
กินกับน้ำพริกเลยครับ
ฮะ
กินใหญ่เกินจะเป็นข้าวโพด
กินทั้งเปลือกนี่เลยอ่ะ
ไม่ใช่
โอ้
กินทั้งเปลือกเลย
โห
เป็นสารอาหารกับไฟเบอร์
โอ้โห
อาก้าตรงต้อง ทานจาน
ทานเลย
จาน ต้มแล้วกิน
คนเราเก่ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหลายตังค์นะ โลเท่าไหร่
เห็ดเผาะเหรอ
โล200ค่ะ
โลละ200นะครับ
ผมกินแล้วผมคายออก
ทำไมแก่ล่ะ
คุณนิ่มบอกว่ามันอร่อยยังไงไม่เห็นอร่อย
ยังไง
ข้างในมันจะกัดแล้วตับ
ผมกินแล้วผมคายออก
คุณนิ่มมาบอกว่าอะไรอร่อยไม่เห็นอร่อยเลยกินเข้าไปก็เจ็บจับ มันไม่อุปทานเรื่องนี้
คนในเมืองไม่รู้เรื่อง
หืนไง
มันมีเห็ดเผาะฝ้ายกับเห็ดเผาะหนุน เผาะฝ้ายเผาะหนุน
เห็ดเผาะธรรมชาติ
เห็ดเผาะมีสองเผาะเผาะฝ้ายกับเผาะหนุน
นั่งในขี้ไก่ตรงนั้นแหละขี้ไก่
โอ้ไปนั่งโต๊ะที่โต๊ะเต็มไปด้วยขี้ใครอ่ะ เต็มไปหมดขอบมันไม่รู้ขี้ใคร ขูดติดเอาไว้เต็มไปหมด ขี้ใครเต็มโต๊ะหมดเลย
ขอบโต๊ะ อ้าวป๊อปน้ำมัน
โอ้นี่นะต้มแข้งเลยเว้ย มาแข้งต้ม นี่ฝรั่งก็จะกินเป็นเนี่ย
โอ้นี่ดีเลยนะครับ
เนี่ยใส่ปามได้คายออกเลยนะนี่ฝรั่ง รสชาติมันไม่
ถ้าเหล็กเยอะนะครับ
รสชาติมันไม่ค่อยเขาไม่ต้องการรสนิยมก็ไง
กินแล้วห้ามผ่าน ห้ามผ่านแล้วนะครับสนามบิน
โอ้ยน้องไม่สมกลิ่นชึงเลยน้องไม่สม
เหล็กเยอะ
โอ้โหยอดเราลาวทั้งนั้นเลย เราลาวทั้งนั้นเลย เพียงแต่ไม่ใส่ปลาแดกเท่านั้นเอง
ซุป
เนี่ยลาวทั้งนั้นเลย โอ้โห พักบอไม่ใช่เว้ย
ทานตะวันครับ มาแล้วเห็ดเผาะเอา เห็ดเผาะเป็นหม้อเลย
มาใหม่แล้วหนึ่งหม้อ เห็ดเผาะอ้าวมาแล้วเห็ดเผาะ เห็ดเผาะเทียบแล้วโอ้ยร้อน เห็ดเผาะเทียบแล้ว
เรียกว่าอะไรแตก
แกงเห็ดเผาะเทียบแล้ว
ปิโตลง
เหรอ เสร็จแล้วเหรอ
ค่ะ
เสร็จมาแล้วเหรอ
เสร็จหมดแล้วค่ะเดี๋ยวไป9 โมงค่ะ
อ๋อมีเวรเหรออ๋อ
ไปเข้ากะค่ะ
เข้ากะ
มันม่วงครับ
โอ้นี่จะมีใครตักนะเนี่ย
มีครับคนเขากินเอาธาตุเหล็กครับ
อันนี้ดีมากเลยครับ
เขากินเอาไอสารอาหารครับเขาไม่สนใจรสชาติเท่าไหร่
จะมีใครตัก
พวกเกลือ น้ำมัน
ถ้าโฆษณานะโอ้โหรับรองหมด บอกกินนี่โอ้โหเลือดดีอะไรเงี้ยโอ้โหไปหมด
มีธาตุ จริงๆของเขาจริงๆด้วยเราไม่ได้โฆษณาเกินจริงไง แต่คนไม่รู้ไง ยิ่งคนที่ไม่ค่อยชินไม่ค่อยอะไรนี่เขาก็ไม่ค่อยกินหมกแข้ง หมกแข้งนี่ของอีสานกินกัน
กินดีครับ
ภาคกลางก็แกงงั้นอ่ะอย่างเก่งก็ไปแกงเขียวหวาน ไปแกงเผ็ดแกงเขียวหวานเนี่ยมาแกง แกงอื่นก็ไม่แกงนะแกงเขียวหวาน
มันภูมิปัญญาคน
ซุปบักแข้งเขาก็ซุปไปเป็น อีสานนี่ซุปบักแข้งเป็นนะ
อ้าว เจ๊ไหน
หายไปไหนสองอ่ะ
เจ๊หมวย
หายไปไหนสอง
อ๋ออยู่ครัวคนหนึ่งค่ะไปเข้าสวนสองคน
โอ้สามสีพี่น้อง
มีความสุขมากเลยค่ะที่ได้มาอยู่บ้านลาด
ดูโควิดทำให้มาอยู่บ้านลาด
ติดโควิด
ถ้าไม่มีโควิดสงสัยกลับไปนานแล้ว
บอกได้เลยว่าโอ้ ร้านนี้ไม่ได้ใช้แมสนะคะไม่ได้มีเจลแอลกอฮอล์ไม่ได้วางระยะห่าง